มาดูสมการ นะคะของเคมี part 4นะคะ ก็คือเป็นเรื่องของสมการการเกิด ionization นะคะ หรือ ionization ก็คือพลังงาน IE นะคะ แล้วก็เปรียบเทียบค่าพลังงาน IE ด้วยนะคะ พลังงาน ionization ก็คือพลังงานอย่างน้อยที่สุดเนี่ยที่จะใช้ดึงอิเล็กตรอนให้หลุดจากอะตอมในภาวะแก๊สนะคะ อิเล็กตรอนเนี่ยมันจะหลุด กับอะตอมที่ชอบ จ่ายอิเล็กตรอน นะคะ ถ้าพวกชอบจ่ายอิเล็กตรอนได้แก่หมู่ 1 2 3เนี่ย มันชอบจ่ายอิเล็กตรอนอยู่แล้ว ก็คือมันชอบทำให้อิเล็กตรอนหลุดอยู่แล้วเนี่ย ค่าพลังงาน IE ของมันน่ะจะค่อนข้างต่ำ ก็คือไม่ต้องใช้พลังงานมาก ก็คือดึงออกง่าย แต่ถ้าเกิดว่าพวกรับอิเล็กตรอนหรือพวกที่หวงอิเล็กตรอนไว้เนี่ย แล้วยังจะไปดึงอะตอม ไปดึงอะไรคะ อิเล็กตรอนมันให้หลุดจากอะตอมอีกเนี่ย มันก็คือจะไม่ยอม เพราะว่ามันเป็นชอบรับอิเล็กตรอนแล้วเสถียร แล้วไปดึงอะตอม ไปดึงอิเล็กตรอนของมันจากอะตอมเนี่ย มันก็จะใช้ค่าพลังงาน IE สูงมาก ก็คือพวกหมู่ 6 5 6 7 นะคะ เขียนสลับเลขไปนิดนึงนะคะ แต่หมู่ 7 เนี่ยนะคะ พลังงาน IE สูงที่สุดเลยนะคะมาดูพลังงาน IE ของธาตุอลูมิเนียม Al อลูมิเนียมอยู่หมู่ 3 หมู่ 3 เนี่ยนะคะ เป็นพวก IE ต่ำนะคะ ก็คือมีค่า IE แบบหลัก10อะค่ะ แต่พวก IE สูงก็คือ IE อาจจะสูงเป็นร้อยเป็นพัน มาดู IE 1 ก็คือดึงอิเล็กตรอนให้หลุดจากอะตอมตัวแรก หลุดง่ายไหม หลุดง่ายมากนะคะ ก็คือใช้พลังงาน 0.5 กว่าๆนะคะ ตัวที่ 2 ใช้พลังงาน 1.8 กว่าๆดึงตัวที่ 2 ก็ดึงยากขึ้นมานิดนึงนะคะ พอดึงตัวที่ 3 ก็คือ 2.7 จะเห็นว่าพลังงาน IE 1 นะคะ อยู่วงเนี่ย อยู่วงนอกสุดหมดเลย นะคะ อยู่วงนอกสุด ก็คือวงเนี้ย นะคะ จะสังเกตว่า IE 1 IE 2 แล้วก็ IE 3 เนี่ย อยู่วงนอกที่เป็นสีเขียวหมดเลย ค่าพลังงาน IE มันก็แบบ 1 0.5 2 2 กว่าอะไรเงี้ย แต่พอมาดึง IE ตัวที่ 4 นักเรียนดูนะว่า IE ตัวที่ 4 น่ะ อยู่วงในเข้ามา ก็คือวงสีแดงเนี่ย ก็คือ วงที่ในเข้ามานิดนึงอ่ะ พอดึงจากวงนอกเนี่ยหลุดง่าย พอดึงจากวงในปุ๊บ เริ่มดึงยากขึ้นละ ก็คือจากค่า 0.512 เนี่ย ขึ้นไปเป็น 11 นะคะ จะเห็นว่า IE ลำดับที่ 4 หรือการดึงอิเล็กตรอนตัวที่ 4 เนี่ย โอ้ ใช้พลังงานสูงกว่าตัวที่ 1 2 3 ค่อนข้างมาก ก็คือโดดขึ้นมาจาก 1 2 2 กว่าขึ้นมาเป็น 11 นะคะ สรุปก็คือสิ่งที่เราทราบตอนนี้ก็คือพลังงาน IE หรือพลังงาน ionization ก็คือเป็นพลังงานที่ดึงอะตอม ดึงอิเล็กตรอนให้หลุดจากอะตอมในภาวะแก๊ส ซึ่งถ้าอยู่วงนอกก็คือใช้พลังงานน้อย เพราะว่าวงนอกมันอยู่ไกลจากนิวเคลียสนะคะ แรงดึงดูดมันส่งไปไม่ค่อยถึงนะคะ ค่าพลังงานที่ดึงก็ไม่ค่อยสูงมาก แต่พอเริ่มดึงวงในเนี่ยอยู่ใกล้นิวเคลียสมากเนี่ย นิวเคลียสมันจะหวงนะคะ มันจะแบบ ใช้พลังงานเยอะนะคะอ่ะก็มาดูข้อสรุปเกี่ยวกับ นะคะ พลังงาน ionization หรือ IE นะคะ ก็คือการดึงอิเล็กตรอนให้หลุดจากอะตอมจะดึงได้ในภาวะแก๊สเท่านั้นนะคะ การดึงอิเล็กตรอนให้หลุดจากอะตอมในระดับพลังงานสูงนะคะ จะหลุดง่ายนะคะ เพราะอิเล็กตรอนอยู่ไกลจากนิวเคลียสนะคะ แรงดึงดูดที่ส่งมา ดึงดูดมีน้อย คำว่าระดับพลังงานสูงก็คืออย่างนี้ สมมุติว่านิวเคลียสอยู่แบบนี้ นะคะ นี่คือชั้นที่ 1 อยู่ใกล้นิวเคลียสที่สุด ชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 ชั้นที่ 4 สมมุติว่า 1 คือ n เท่ากับ 1 2 คือ n เท่ากับ 2 3 คือ n เท่ากับ 3 แล้ว 4 คือ n เท่ากับ 4 ระดับพลังงานสูงสุดในที่นี้คือ n เท่ากับ 4 เนี่ย มันจะ หลุดง่ายสุด เพราะว่ามันอยู่ไกลสุดจากนิวเคลียสนะคะ พอมันอยู่ไกลจากนิวเคลียสมาก แรงดึงดูดที่นิวเคลียสจะกอดมันไว้เนี่ย โห มันอยู่ห่างอย่างเงี้ยนะคะ นิวเคลียสกอดมันไว้ไม่ถึงอ่ะ มันก็จะโดนดึงนะคะ ให้หลุดนะคะ ออกไปง่ายนะคะ เพราะว่าแรงดึงดูดของอะตอมที่อยู่ในระดับพลังงานชั้นสูงๆ อยู่รอบนอกเยอะๆเนี่ยนะคะ แรงดึงดูด ที่มันรับส่งแรงดึงดูดกันกับนิวเคลียสเนี่ยมันมีน้อยนะคะ ก็คือยิ่งอยู่วงในนิวเคลียสกอดไว้นะคะ มีแรงดึงดูดเยอะแต่อยู่วงนอกหลุดง่ายนะคะ ระดับพลังงานสูงๆเนี่ย นะคะ หลุดง่ายกว่า เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อสรุปที่ 3 เกี่ยวกับ IE นะคะ การดึงอิเล็กตรอนข้ามระดับพลังงานจะต้องใช้พลังงานสูงเป็นพิเศษ เพราะว่ามันอยู่ใกล้นิวเคลียสมากขึ้น ก็ยกตัวอย่างเช่น นี้คือ n เท่ากับ 1 n เท่ากับ 2 ถ้าเกิดว่ารอบนอกมีอิเล็กตรอน 3 ตัว นะคะ ดึงไปหมดแล้ว 3 ตัว ดึงไปหมดแล้ว 3 ตัว จะมาดึงตัวที่ 4 ที่อยู่วงใน นะคะ จะมาดึงตัวที่ 4 ที่อยู่วงในเนี่ย เรียกว่าดึงอิเล็กตรอนข้ามระดับพลังงานนะคะ ตัวที่ 4 ก็จะอยู่ใกล้นิวเคลียสมากขึ้นเนี่ย จะใช้พลังงานสูงเป็นพิเศษนะคะ มาดูสัญลักษณ์ที่ใช้แทนค่าพลังงาน IE นะคะ ทีนี้นะคะ IE คือการดึงอิเล็กตรอนให้หลุดใช่ไหม จากอะตอมในภาวะแก๊สนะคะ ก็เริ่มจากอลูมิเนียมนะคะ ในภาวะแก๊ส ดึงอิเล็กตรอนหลุดออกไป 1 ประจุลบหลุดออกไป 1 เนี่ย ประจุบวกก็จะอะไรคะ เด่นขึ้นมา 1 นะคะ นี่คือ IE 1 หรือพลังงาน ionization ลำดับที่ 1 อยากจะเขียนพลังงาน ionization ลำดับที่ 2 ให้เอา ตัวที่ติดประจุบวก1มา ดึงอิเล็กตรอนออกไปอีก1กลายเป็นอะไรคะ อิเล็กตรอนหลุดไป2ตัวก็จะเป็น AI ขอโทษ Al 2บวกนะคะ อยากให้เป็น ionization ลำดับที่3ก็เริ่มจากเอาไอตัว2บวกมา ดึงอิเล็กตรอนออกไปอีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่3แล้วใช่ไหม ประจุลบหลุดออกไป3ประจุบวกก็จะเด่นขึ้นมา3ต่อไปดึง IE ลำดับที่4ก็เอาตัวที่เป็น3บวกมาดึงนะคะ ดึงอิเล็กตรอนออกไปตัวหนึ่ง ดึงไป4ตัวนะคะ ลบหลุดออกไป1 2 3 4 ลบหลุดออกไป4ประจุบวกก็จะเด่น4เพราะฉะนั้นก็จะเขียน Al 4บวกนะคะ ต่อไปดึงตัวที่5ดึงพลังงาน ionization ลำดับที่5ก็เอาตัว4บวกมาเขียนนะคะ อิเล็กตรอนหลุดไป5ตัวนะคะ ประจุบวกก็เด่น ลบลบลบหายไป5เนี่ย ประจุบวกก็คือเด่นมา5นะคะ ก็จะเขียน5บวก สมมุติว่าเดิมเนี่ยมันมี ประจุบวกกับลบอะเท่ากัน คือ6คือกี่ตัวน่ะ7ตัว ถ้าเกิดว่าดึงอิเล็กตรอนออกไป5ตัว ปุ๊บ1 2 3 1 2 3 4 5ดึงอิเล็กตรอนออกไป5ตัวเนี่ย ประจุบวกเนี่ยมันก็เด่นขึ้นมากี่ตัวลูก5 5 6ตัวเห็นไหม อันนี้1 2 3 4 5 6สมมุติดึงอิเล็กตรอนไป6ตัวประจุบวกก็จะเด่นมา6 6บวกแต่ถ้าเกิดในที่นี้ดึงอิเล็กตรอนออกไป5ตัวนะคะ ประจุบวกก็จะเด่นขึ้นมาเป็น5บวกแบบนี้เป็นต้นนะคะถ้าเกิดข้อนี้ดึง อิเล็กตรอนในระดับพลังงาน ionization ที่ 11 12 ก็เอาอะไรคะอลูมิเนียม10บวกนะคะมาดึงอิเล็กตรอนทีเดียวเลยออกไป2ตัวนะคะ เดิมเนี่ยดึงไว้อยู่แล้ว10อิเล็กตรอนดึงออกอีก2อิเล็กตรอนก็เป็น12ใช่ไหม ก็เป็น12อิเล็กตรอนก็จะได้เป็น Al 12บวก นะคะ ก็มาดู นะคะข้อสรุปข้อที่5นะคะ ค่า IE นะคะสามารถบอกได้ว่าธาตุนั้นอยู่หมู่ใดนะคะให้ดูว่าจาก5ไป9จาก9ไป13จาก13ไป21เลขยังไม่โดดพอปุ๊บจาก อะไรคะ จาก21ไป72ตรงนี้โดดใช่ไหม แปลว่านะคะมันอยู่หมู่ใดให้นับแบบนี้1 2 3 4นะคะ พอตัวต่อไปมันเริ่มโดดนะคะหลังจากเลข4ไปเนี่ย แปลว่า นะคะ มันจะอยู่หมู่ 4 นั่นเอง นะคะ ถ้าค่ามันโดดที่เนี่ย 1 2 3 4 เนี่ย แปลว่ามันอยู่หมู่ 4 นะคะ ต่อไป นะคะ ก็มาดูตรงนี้ จาก 700 เป็น 1,500 นะคะ จาก 1,500 ปุ๊บ โดดเป็น 7,500 เลย นะคะ 1 กับ 2 ใกล้เคียงกัน พอตัวที่ 3 โดด แปลว่าตัดที่ตรงนี้ อันนี้ก็นับหมู่ 1 หมู่ 2 ตัดปุ๊บนะคะ แปลว่าธาตุนี้อยู่หมู่ 2 โดดตรงไหนนะคะ แปลว่ามันอยู่หมู่นั้นนะคะ ต่อไป หลักการเปรียบเทียบพลังงาน IE ลำดับที่ 1 นะคะ ถ้าเกิดว่า เป็นอะโลหะ IE สูงนะคะ อะโลหะก็ได้แก่หมู่ 5 6 7 พวกนี้นะคะ IE สูงนะคะ ต่อไปพวกที่ IE น้อยก็คือ พวกโลหะหมู่ 1 หมู่ 2 หมู่ 3 เพราะว่าพวกเนี้ยชอบจ่ายอิเล็กตรอน ดึงอิเล็กตรอนให้หลุดก็เลยหลุดง่าย เพราะว่ามันพร้อมจะจ่าย พร้อมจะให้อิเล็กตรอนหลุด ต่อไปถ้าอิเล็กตรอนนะคะ ในวงเดียวกันนะคะ ในวงเดียวกันหรือในระดับพลังงานเดียวกันเนี่ย ให้ดูที่หมู่ นะคะ แต่ถ้าเกิดว่า มันคนละระดับพลังงานกันนะคะ ตัวที่อยู่วงนอกเนี่ยจะดึงง่ายกว่าอิเล็กตรอนที่อยู่วงในนะคะ จงเปรียบเทียบอิเล็กตรอน ขอโทษ พลังงาน ionization ลำดับที่ 1 ของธาตุต่อไปนี้นะคะ จะมี A เลขอะตอม 7 B เลขอะตอม 12 C เลขอะตอม 15 วิธีการก็คือให้จัดเรียงตามหลักการ 2 8 18 32 นะคะ A 7 ก็จะจัดเป็น 2 5 B ก็จะเป็น 2 8 2 C ก็จะเป็น 2 8 5 นะคะ 2 ตัวนี้นะคะ อยู่วงที่แบบมี 3 วงอะเนาะ มี 3 ระดับพลังงาน มันก็จะดึงง่ายกว่า เพราะว่าระดับพลังงาน 3 พลังงานอะอยู่ไกลนิวเคลียส ส่วนอันนี้มี2พลัง มี 2 ระดับพลังงานก็จะดึงยาก เพราะฉะนั้นเปรียบเทียบกันก่อน อันนี้ลงท้าย 2 หมู่ 2 เป็นพวกโลหะ หลุดง่ายสุดนะคะ อะโลหะหลุดยากสุด นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเปรียบเทียบพลังงาน IE สูงสุดนะคะ ก็จะต้อง A อยู่วงในสุด รองมา B เป็นวงนอกแต่เป็นหมู่ 5 แล้วก็ C เนี่ยหลุดง่ายที่สุด ก็คือพลังงาน IE ต่ำที่สุด นะคะ C เนี่ย IE ต่ำสุด ถ้าเกิดเรียงพลังงาน IE สูงสุดก็เป็น A นะคะ ก็ต่อไป A B C D 11 12 14 15 จัดเรียงอิเล็กตรอน นะคะ 2 8 1 2 8 2 2 8 4 2 8 5 นะคะ จะสังเกตว่าระดับชั้นพลังงานก็คือ 1 2 3 พอ 1 2 3 เนี่ยนะคะ ก็คือให้มาดูหมู่ ตัวแรกอยู่หมู่ 1 ตัวที่ 2 อยู่หมู่ 2 นะคะ ตัวที่ 3 อยู่หมู่ 4 แล้วก็อันนี้อยู่หมู่ 5 นะคะ ตัวที่นะคะหวงนะคะ เขาเรียกอะไร หวงมากที่สุดเลยอะ หวงอิเล็กตรอนมากที่สุดเลยเนี่ย ก็คือหมู่ 5 นะคะ พลังงาน IE สูงสุด รองมาก็คือหมู่ 4 นะคะ รองมาก็คือหมู่ 2 นะคะ ส่วนหมู่ 1 เนี่ย โอ้โห ชอบจ่ายนะคะ ชอบจ่ายอิเล็กตรอนนะคะ พลังงาน IE ก็เลยต่ำสุดนะคะ A ก็เลยต่ำสุด ต่อไปมาดูโจทย์ข้อต่อไปนะคะ ก็จะเป็น A8 B9 C15 D17 นะคะ แล้วก็จะจัดเรียงอิเล็กตรอน A8 B15 B9 ก่อน B9 C15 D17 นะคะ 2 6 2 7 2 8 5 2 8 7 นะคะ 2 ตัวนี้นะคะ อยู่วงในนะคะ IE สูงนะคะ ตัวที่ IE สูงกว่าเนี่ย ก็คือหมู่ 7 ใช่ไหมคะ ตัวที่ IE สูงกว่าคือหมู่ 7 ก็คือ B สูงกว่า A ส่วน 2 ตัวนี้อยู่วงนอกก็ต่ำนะคะ แต่ว่าตัวที่ต่ำกว่าก็คือจะเป็นหมู่ 5 หมู่ 7 จะสูงกว่าเนาะ หมู่ 7 จะสูงกว่าก็จะเป็น D สูงกว่า C นะคะ ต่อไปนะคะ พลังงาน ionization ลำดับที่ 2 ของแต่ละธาตุต่อไปนี้นะคะ ก็คือพลังงาน ionization ลำดับที่ 2 เนี่ย ก็คือทำให้อิเล็กตรอนมีการจ่ายอิเล็กตรอนออกไป 1 ตัว ก็คือลำดับที่ 1 ก็คือจ่ายอิเล็กตรอน เขาเรียกอะไร ลำดับที่ 1 ก็คือจัดเรียงปกติ พอลำดับที่ 2 ก็คือหลุดเพิ่มอีก 1 ตัว ก็คือเรียงปกติก่อน แล้วก็จัดเรียงในกรณีที่อิเล็กตรอนหลุด 1 ตัวนะคะ วิธีการก็คืออย่างนี้ A3 B7 C11 D13 E19 จัดเรียงอิเล็กตรอนก่อนนะ จัดเรียงปกติก่อน นะคะ A 3ก็คือ 2 1 B 7ก็คือ 2 5 2 8 1 2 8 3 2 8 8 1นี่คือจัดเรียงอิเล็กตรอนปกตินะคะ จัดเรียงอิเล็กตรอนแบบว่าจ่ายอิเล็กตรอนออกไป 1 ตัวก็คือจาก 2 1 เหลือ 2 จาก 2 5 เหลือ 2 4 นะคะ จ่ายอิเล็กตรอนออกไป 1 ตัว จาก 281 ก็เหลือ 28 นะคะ จาก 283 ก็เหลือ 282 นะคะ จาก 2881 ก็คือ 288 เพราะฉะนั้นตัวที่แบบ หลุดง่ายที่สุดเลยใช้พลังงานต่ำสุดเลยเนี่ยก็คือ E นะคะ รองมาก็คือ D เพราะว่ามัน เดี๋ยวนะ หมู่ 8 ต้องหลุดยากสุดนะคะ ตัวที่หลุดง่ายสุดก็จะเป็น D ตัวที่หลุดง่ายรองมาก็คือ R E นะคะ ต่อไป 2 ตัวนี้ตัวที่หลุดยากกว่าคือ C นะคะ แล้วก็ B หลุดง่ายใช่ไหม แล้วตัวที่หลุดยากที่สุดเลยก็คือ A เพราะฉะนั้น A สูงสุดรองมา C รองมา B รองมา E แล้วก็ D นะคะ อ่ะ ทีนี้ถ้าเกิดเป็นพลังงาน ionization ลำดับ 3 ล่ะ ก็คือจะจัดเรียงปกติแล้วก็ทำให้มีการจ่ายอิเล็กตรอนออกไปอีก 2 ตัว นะคะ ก็จะเป็น A 11 B 12 C 13 D 14 นะคะ ก็จะเป็น 281 282 283 แล้วก็ 28 284 นะคะ อ่ะ ทำ อิเล็กตรอนให้หลุดไป 2 อะตอมนะคะ ก็ หลุดตรงนี้ 1 ตัว หลุดตรงนี้อีก 1 ตัว ก็จะเป็น 27 นะคะ หลุดตรงนี้ 28 อันนี้ก็จะเป็น 281 อันนี้จะเป็น 282 นะคะ ตัวที่อ่อนสุดเอาไว้สุดท้ายเลย ก็คือ 1 หมู่ 1 กับหมู่ 2 หมู่ 1 เนี่ย หลุดง่ายสุดเลย นะคะ ก็คือ C นะคะ C หลุดง่ายสุด D dog 2 ตัวนี้หมู่ 7 กับหมู่ 8 ใครโหดกว่ากันนะคะ หมู่ 8 เนี่ยไม่ยอมยิ่งกว่าหมู่ 7 อีกนะคะ หมู่ 7 นะคะ พลังงาน นะคะ สู้หมู่ 8 ไม่ได้ หมู่ 8 ก็สูงสุดนะคะ ก็จะเป็น B มากกว่า A นี้ นะคะ ตอบ นะ อ่ะ ต่อไป นะคะ ก็มาดูเรื่อง หมดละ part 4